สวัสดีครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะแจ้งเตือน สมาชิกหรือว่าครีเอเตอร์มือใหม่นะที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับระบบอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะให้คุณเนี่ยค่อยๆศึกษาไปนะครับ คือมีกรณีที่เพื่อนๆหลายคนข้อความมาแล้วก็อยากจะให้ผมเนี่ยเข้าไปเช็ค โปรไฟล์ตัวเองครับเข้าไปเช็คเพจเข้าไป ทำอะไรให้เนี่ยเพื่อดูว่าเฟซเขาเนี่ยทำผิดกฎหรือว่า อพอผิดกฎแล้วเนี่ยควรจะแก้ยังไงคืออยากจะให้ผมแก้ให้ซึ่งอบอกตรงๆครับ เรื่องแก้เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยระวังนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊กเนี่ยถือเป็น ทรัพย์สินนะครับถือว่าเป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับทรัพย์สินออนไลน์ครับอยากให้รักษาไว้ให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้เลย การที่คุณจะให้เขาเข้ามาเช็คเฟซเราเนี่ยคุณต้องเอารหัส อะไรต่างๆให้เขาไปครับแล้วการที่เขาได้เฟซเราไปเนี่ย ใน Facebook แล้วเนี่ยเราจะมีข้อมูลต่างๆค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวครับเบอร์โทรอะไรต่างๆนะถ้าเกิดสมมติว่าเรา ใส่ข้อมูลจริงนะครับแต่ปกติแล้ว Facebook เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะเอาไป สร้างรายได้ได้เนี่ยคือคุณต้องใส่ข้อมูลจริงอยู่แล้วจุดนี้คุณต้อง ระมัดระวังนะครับอย่าให้ใครง่ายๆนะครับค่อยๆศึกษาไปครับถ้าวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้คุณก็พักไว้ก่อนศึกษาให้ชัวร์ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยทำ นะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่ระยะยาวเนี่ย อ พอมันสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยคุณก็จะ เสียมันไปโดยที่คุณอาจจะไม่ทราบเลยว่าใครเอาไปนะครับแล้วยิ่งเหมือนบางคนแบบร้อนร้อนใจกังวลใจอ่ะแล้วก็ทำให้ เราเนี่ยพลาดตรงจุดๆนี้ไปอย่างง่ายดายครับแล้วก็น่ามันคือมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้นะครับ พวกมิจฉาชีพ กลุ่มนี้ถือว่ามีเยอะเลยนะครับมีเยอะเลย เฟซบุ๊กเนี่ยเขาเลยมีกฎ จำกัดอะไรต่างๆมาพอสมควรเพื่อกันครับมิจฉาชีพพวกเนี้ย จริงๆแล้วถ้าคุยกันลึกๆเลยเนี่ยมันจะมีเรื่องระบบความปลอดภัยสองชั้นสามชั้นอะไรก็ว่ากันไปอีกนะการยืนยันตัวตนเนี่ยเพราะว่า การทำสื่อออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันมันสร้างรายได้ได้เยอะเลยทีเดียวครับบางคนนี่ไปพลาดนะครับพลาด โดนพวก มิจฉาชีพเนี่ยคือหลอกหลอกประมาณว่าอยากจะมีส่วนร่วมครับ สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับแต่ คุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ครับก็คือพูดไปพูดมาก็คือหลอกล่อให้เราเนี่ย เอารหัสหรือว่า แอดเขาไปเป็นแอดมินในเพจหรือว่าในเฟซเราครับสรุปสุดท้ายเขาสามารถ เอาคุณออกจากเฟซได้นะครับเขาก็จะเป็นแอดมินแทนแล้วเขาก็ยึด เพจยึดเฟซไปได้เลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะ พี่ป้าน้าอามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นออนไลน์ครับบางคนเนี่ยผมมองดูแล้วความตั้งใจคุณดีมากแล้วก็ความสามารถดีมากครับแค่ว่าอาจจะ เข้ามาในสายเนี้ยช้าไปหน่อยทำให้ อาจจะรู้ไม่เท่าทันครับว่ามีพวกพวกมิจฉาชีพแบบนี้อยู่ด้วยครับบางคนโห เล่นได้ไม่ถึงเดือนครับนะผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนก็มีครับเพราะว่าด้วยความสามารถแล้วก็การพูดการให้ข้อมูลอะไรต่างๆหรือว่าการทำคลิปต่างๆเนี่ยคือดีมากครับคือเป็นคนที่มีไอเดียทางด้านนี้ดีมากครับบางครั้งที่เขาก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแยะนะครับแล้วก็ทำเงินสร้างรายได้ให้แม้แต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านครับหลายคนเก่งนะครับผมดูแล้วเออก็ อยากจะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ครับอย่าอย่าเอาข้อมูลส่วนตัวรหัสต่างๆไปให้คนอื่นเขาเช็คนะครับก็ถ้าไม่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยผมว่า ค่อยๆศึกษาไปเดี๋ยวมันได้เองนะครับสอบถามเอาก็ได้ครับแต่อย่าอย่าเสี่ยงเอารหัสของเราเนี่ยไปให้คนอื่นเขาครับเพราะว่ามันมีเบอร์โทรมีชื่อมี อะไรต่างๆธนาคารดีไม่ดีมีเลขบัตรประชาชนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการยืนยันตัวเนี่ยมันต้องใช้ข้อมูลจริงๆครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับให้ระวัง